อะไรก็ตามที่เราให้ความสนใจ เราจะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นในชีวิตเราตามความสนใจของเรา เหมือนกันคนที่โฟกัสแต่เรื่องหนี้หนี้เงินไม่พอใช้ เงินไม่พอจ่าย รายจ่ายเพิ่มพูน เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นให้ต้องเสียเงิน เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ให้ต้องเสียเงิน เดี๋ยวก็มีค่าใช้จ่ายนั่นโน่นนี่เข้ามา เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสเรื่องหาเงินเพิ่ม โอกาสในการหาเงินเพิ่มจะเข้ามาในชีวิตเราทันที จะมีคนมา offer งานพิเศษ จะมีคนมาเสนอดีลพิเศษ หรือแม้กระทั่งคุณทำงานเดิมๆของคุณอยู่เนี่ย แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆ เจ้านายอยากขึ้นเงินเดือน อยู่ดีๆ เจ้านายคุณให้งานพิเศษกับคุณโดยตรงเลย เพราะคุณสนใจเรื่องการหาเงินเพิ่ม อยู่ดีๆ จะมีช่องทางทำให้คุณได้หาเงินเพิ่มเข้ามาในชีวิตคุณเต็มไปหมดเลย และถ้าคุณมุ่งหน้าให้ความสนใจมันต่อ คุณจะพบว่าโอกาสใหม่ๆก็เข้ามาอีก คุณลงมือทำมันอีก โอกาสใหม่ๆก็เข้ามาอีก ระหว่างนั้นการเงินคุณก็เพิ่มพูนเพิ่มพูนโดยที่คุณไม่รู้ตัว